ปลูกผมนะคะต้องใช้เวลาพักฟื้นกี่วันค่ะ การพักฟื้นหลังการปลูกผมเนี่ยใช้เวลาไม่นานค่ะ ประมาณ 2-3 วันเนี่ยก็เพียงพอแล้ว แต่สำหรับใครที่กลัวว่าตัวเองจะระวังการกระแทกไม่ได้หรือคนอื่นจะเห็นเนี่ยหมอว่าใช้ระยะเวลาประมาณ 7-10 วันเนี่ยก็เพียงพอที่คนอื่นอาจจะดูไม่ค่อยออกแล้วค่ะ คนที่อยู่ต่างประเทศต่างจังหวัดกับคนที่อยู่บริเวณกรุงเทพเนี่ยจะมีความแตกต่างกันยังไงนะคะ ทั้งสองกลุ่มเนี่ยมีความจำเป็นค่ะที่จะต้องกลับมาหาหมอในวันรุ่งขึ้น หมอจะทำการถอดก๊อซออกให้นะคะ สอนทำการสระผมรวมถึงเช็คแผลด้วยนะคะ อันเนี้ยจะเป็น process ที่สำคัญนะคะ คนที่อยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ต่างประเทศเนี่ยหลังจากที่หมอเช็คแผลในวันรุ่งขึ้นแล้วเนี่ยสามารถบินกลับได้เลยสำหรับคนที่อยู่บริเวณนี้นะคะ กรุงเทพเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยหมอก็จะมีนัดติดตามอีกทีหนึ่งในช่วงประมาณ 7-10 วัน ก็คืออย่างที่หมอบอก 7-10 วันเนี่ยเป็นช่วงที่ค่อนข้างมั่นใจแล้วว่ากราฟติดนะคะ แต่ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นณตอนนั้นก็คือจะมีเรื่องของสะเก็ดแผลนะคะ หมอก็มักจะนัดคนเหล่านี้แหละมาเอาสะเก็ดแผลออก คนอยู่ต่างประเทศ ถ้าเขาจะต้องมีตัดไหม หมอก็จะแก้ปัญหาด้วยการเขียนจดหมายไปให้เขาไปตัดโรงพยาบาลใกล้บ้านค่ะ